ไม่น่าไหวทรงนี้กูไม่น่าไหวเอาเลย สู้แล้วน้อง สู้เลย อาจจะแบบ คนในพี่น้องก็จะเข้าใจ
ต้องเข้าใจนะถ้าเขามีคนมีพี่น้องจะเข้าใจดี
ใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้ปากกูซีแบบเหมือนคนป่วยมาเลยอ่ะ
ครับผมจาก
เคเอิร์ธเดย์เครซี่ค่ะ
เอ็กซี่ครับผมเจอกันนะฮะ
ผู้ใช้ปานมาลี
เขาไปอะไรสามชั่วโมงนะฮะ
ผมเอิร์ธเดย์เครซี่
ครับผมเนี่ยมีการเป็นรายการ Reaction Hardcore ครับผมมาตอนสุดท้าย
บาย
บาย
คน
คน
จอรอ
วันนี้กูไม่ alert เลย
ครับผมว่าจะไปกินกาแฟอะไรกาแฟไม่ได้กิน
วันนี้ก็เป็น
โอเค
EP สุดท้ายแล้วนะคะของ Kimetsu no Yaiba นะคะในซีซั่นที่2
เอานี่เป็น EP สุดท้ายแล้วครับ
ใช่
โอ้โห
ใช่ครับ
my god
ต่อไปก็จะเป็น
ตื่นเต้นอะ
ภาคคนตีดาบภาคต่อไปใช่
ต่อไปฆ่าคนตีดาบ
ถ้าคนตีก้น
โอเค
เทียบเทียบ
ฆ่าคน
ไปดูกันเลย
ตีดาบดีแล้วโอเคไปดูลุยกันเลยทุกคน ยาขาดแล้ว
ตาดา แฟนฉันจะตายแล้วนะ อุ้ย อุ้ย
Yeah no Let's go
น่ารักอ่ะ
禰豆子が助けてくれたのか。ありがとう。
โอ้นิ้ว
そうだ、他のみんなは。
เข้ากล้อง ช้างเสียงเข้ากล้อง น้องแบก
Yeah
<laughs> น้อง <laughs> คิว <laughs> ขาหัก
伊之助、どこに？あそこにいるよ、あそこ。伊之助、伊之助、伊之助、しっかりしろ。伊之助。なんで俺は助かったんだ。なんで俺だけ。
อืม
毒でただれた皮膚が
เก่งอ่ะ
治っていく。
Healing
เฮ้อแล้วก็หายเลย
腹減った。
ตื่นมาก็หิวเลย
伊之助。よかった。よかった。気持ち悪いな。
เนสโกะฮิวได้ด้วยนะ เจ๋งมาก
โอ้โห ลามขึ้นหน้า
สงสารอ่ะ
俺は今までの人生
<laughs> ตลกอ่ะ
何もマジかよ。
กิ้ว ดูดิดูน้องจับดิ
โอ้โห
อืมน่ารักอ่ะ
เออ
รู้เป็นใคร
เดี๋ยวเร็วก็ว่าได้จะชาปนกิจได้นะเขียนอ่ะ
お尻を叩きます。お姉さんは怒りました。
โอ้ดิ
ちょっと待て。こりゃ一体どういうことだ。毒が消えた。
ไม่ตายฮะเทงเงงไม่ตายทุกคน
เดินไปต่อครับผม
แล้วคือก็ยังมีเมียครบ3 คนนะคะเมียยังอยู่
ดีตรงนี้แหละครับ วางใจไม่ได้ฮะ
แล้วขี่หลังน้องไปสุดยอด
ถ้ามันยังไม่ตายมันจะสู้อะไรวะ
鬼の血の匂いがする。
สู้ยังไง
ก็ให้น้องสู้แทน
ให้น้องสู้แทนไปฮะ
ไม่รู้ว่าเนสโกะไม่มีเว้ยหัว
血だまりか。
อ๋อเลือด
鬼の血。
เฮ้ยได้เลือดอสูรข้างขึ้นด้วย
เอาไปแล้วอ่ะ
เอาไปทำอะไรนะ
上弦の鬼の血を取れた。
เอาไปทำยาปะ
ไปทำยาให้เนสโกะ
ให้เนซึโกะ
นี่
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
มาแล้ว
智也さんのところへ。
คิ้ว
เนโกะ
なんでとどめを刺しとかなかったのよ。
ใช้เวลานานมากไงกว่าจะตายนะกว่าจะสลายไป
เพิ่งจะไอ้นี่ไง ข้างขึ้น
耳に飾りをつけたガキが生きてたから
อ๋ อ กำลังสลายค่อยๆสลาย
先に始末しようと思ったんだ。
โอ้ยเขาด่าพี่แรงมากเลย
โอ้
ふざけんじゃねえぞ。お前一人だったらとっくに死んでる。どれだけ俺に助けられた。出来損ないはお前だろうが。弱くて何の取り柄もない。お前みたいなやつを今までかばってきたことが心底悔やまれるぜ。お前さえいなければ俺の人生はもっと違ってた。お前さえいなければだ。
อืม
なんで俺がお前の尻拭いばっかりしなきゃならねえんだ。お前なんか生まれてこなけりゃよかった。嘘だよ。本当はそんなこと思ってない。罵倒される。味方してくれる人なんていない。だからせめて二人だけはお互いを罵り合ったらダメだ。
ไม่น่าไหวทรงนี้คือไม่น่าไหวเอาเลย ชูแล้วน้อง สู้ๆเลย อาจจะแบบ คนมีพี่น้องก็จะเข้าใจ
ต้องเข้าใจนะถ้าเขามีคนมีพี่น้องเขาจะเข้าใจดี
อืม ใช่
そうだ。俺の妹の名前は梅だった。ダキじゃねえ。梅が生まれてからだ。
โตมาก็สวยเลยเนาะ แล้วไม่ได้โตมาเด็กเกิดมาก็สวยเลย
อืม
ดูดิ
梅、お前は俺の自慢だったな。その報復として梅は縛り上げられ、生きたまま焼かれた。
โอ้โห
ใจร้ายอะ
俺はいなかった。仕事から戻ったら、お前は丸焦げになっていた。
โอ้โหยังรอดเลย
やめろやめろやめろ。俺から取り立てるな。
โอ้โห
こいつで待ち。ああ待て、とどめを刺してからだ。
ด่ามัน
อ
โอ้โหื
ม
สมน้ำหน้า
เฮ้ยจ้ะ
お前、いい着物だな。清潔で肌ツヤも目玉一個なくしたぐらいで、ギャーギャーピーピーと。
ดาบหักอะเคียวแม่งคมขนาดไหนอะ
騒ぐんじゃねえ。
ใช่
น่าสงสารมาก
どうしたどうした、かわいそうに。俺は優しいから放っておかないぜ。
เปิดตัวสามีอสูรคนใหม่
อืม
<laughs> เพราะว่าหล่อ
その娘、
ขาพาดหมดเลย
間もなく死ぬだろ
นี่ตาเท่มาก
う。お前ら一応やるよ。二人ともだ。あの方に
น้ำมันสีลุง
อันดับสองป่ะตอนนี้ทำไมผิด
選ばれれば鬼となれる。
หรือเปล่า
ข้างขึ้นปะ
อืม
ใช่
ข้างขึ้น
命というのは尊いものだ。大切にしなければ。さあ、お前らは鬼となり、俺のように宙に築き、
แต่หล่อจัง ฉันไปอยู่กับอสูรได้ไหม ไม่ได้
上限へと
นี่
ข้างขึ้นที่หก
上がってこれるかな。
จริงๆแล้วนี่
อดีตไงอดีตป่ะอดีตที่หก
鬼になったことに後悔はね
เพราะอันนี้มัน
แต่พอผ่านมาก็จะเป็นตากามาเป็นที่สอง
え。俺は何度生まれ変わっても必ず鬼になる。
คิดว่าไง
幸せそうな他人を許さない。必ず奪って取り立てる九太郎になる。
จะพูดอะไรไม่รู้ลืมแล้ว
何回生まれ変わっても私はお兄ちゃんの妹になる。絶対に。私を嫌わないで、叱らないで、一人にしないで。置いてったら許さないわよ。ずっと一緒にいるんだもん。ひどいひどい。約束したの覚えてないの？忘れちゃったの？
ชอบอ่ะ
終わったな。疲れた。
อะไรวะเนี่ย
そうか。
นี่
อ่าโอบานายกันแล้วทุกคน
6 ね。
ลำดับที่หก
一番下は
มึงมาอะไรตอนนี้กูถามก่อน
上。6とはいえ上限を倒したわけだから、
แล้วดูพูดอีสัตว์อวดเก่งด้วยเป็นไง
実にめでたいことだな。6だがな。褒めてやってもいい。
いや、お前から褒められても別に。いや、若手は育ってるぜ。確実に。お前の大嫌いな若手がな。
おい、
โอ้ย
まさか生き残ったのか、この戦いで。かまど炭治郎が。
เก่งจะตายมาว่าลูกฉันนะ ร้องไห้หูอื้อเลยอ่ะ
ร้องให้สามดอกนะทุกคน triple kill นะคลิปนี้
炭治郎、禰豆子、善逸、伊之助。
ลำดับที่สามนี่ไงขึ้นมาเป็น
สามนี่คือ
ไอ้นี่ไง ไอ้ที่ฆ่าแฟนเรา
อืม อาคาสะ
รู้จำชื่อไม่ได้
か、
อืม
無限城。
จำไม่ได้
ここに呼ばれたということは、
ต้องมีเลื่อนขั้นนะดิ ถ้ามาที่เนี่ย
上弦が鬼狩りにやられた。
มาแล้วแต่โอ้
อ่า โอเค
でもよかったです、天元様。
派手にな。
ชอบอ่ะคำนี้
พูดช้า
คิว
แต่งให้ดีแต่นี้ดี
น่ารักเนาะ หมูก็ร้องด้วย เมื่อไหร่จะโต
นี่เดี๋ยวเราดูซีซั่น3อาจจะโตก็ได้
อาจจะสูงขึ้นอีกนิดนึง
ทุกอย่างต่อจากนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะเพราะข้างขึ้นได้ตายไปแล้
จบแล้วใช่ไหม
ว
จบแล้ว มี end credit ป่ะเหมือนมาเวลอะ
ไม่มี
มี end credit เหมือนมาเวลป่ะ
ลุ้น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 
ไม่มี
ไม่มีไง
จบไปแล้วนะคะสำหรับ
โอ้โหตาไหลเลยครับผมตอนนี้นะฮะ
เป็นคลิปที่หลั่งน้ำตามากที่สุดตั้งแต่เคย
ถูกค่ะ ปากซีดคนป่วย
อ่านมา
จบไปแล้วสำหรับ Kimetsu no Yaiba ในซีซั่นนี้
ครับผมแล้วก็จะมี ถ้าต่อไปก็ได้เพราะว่าประกาศทำมานะ ใน3
ใช่
ประกาศทำแล้ว
ใช่ในเฟซบุ๊กอยู่
เดี๋ยวก็คงจะกลับมาเจอพวกเราใหม่เมื่อซีซั่นที่3มา
ใช่ครับผม
แล้วก็กลับมารอบหน้าจะทาสีปากนะดูดิเหมือนคนป่วยแล้ว บังคับมาดูแล้วนั่งร้องไห้เลย
ซึ้งมากตอนสุดท้ายถือว่าจบได้
ใช้ได้
เยี่ยม
เยี่ยม
เราบังคับให้พี่เอิร์ธไปดูมา
ไปลาคุณผู้ชมกันนะ
รอ spoil วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ผู้ใช้ปานวารีอย่างข้ายังชอบขนาดนี้
โอเค
สวัสดีค่ะ
ต่อไป ปิดเลย
สวัสดีค่ะ
ไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ